เห็นสตรีมเมอร์ฝรั่งเล่นเราก็แบบมันสนุกจังวะมันแบบมันเหมือนแบบเอาเพื่อนมาเยอะๆด้วยความที่เป็นคนเพื่อนน้อยนะคะคืออยากมีปฏิสัมพันธ์กับลูกเพจแหละ
อ่า
ให้ลูกเพจมาเล่นด้วยกันใครอยากเล่นก็เข้ามาใครอยากเล่นก็เข้ามา
คุณอะข้อดีของเกมนี้มีอะไรบ้าง
เออ
อืมได้ตอนไหน
น่ะเดินเดินแปลกๆกับเราอะแตงกวาไปแล้วฉลาดถือว่าฉลาดแต่มีพิรุษนะ
ก็ในส่วนของเกมนี้
คนที่ตายคนแรกเป็นคนดีดมากอกรอบวง
อ้าว
ไม่ใช่หนู
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเกรียนเกมเมอร์รายการเกมเกมของคนเกมเกมนะครับ วันนี้อยู่ผมวินแล้วก็
ยามนั่นเองครับผม
วันนี้เราจะมาถ่ายเทปพิเศษนะครับ เพราะว่าแขกรับเชิญเราเป็นผู้หญิงและเป็นแม่เพจ HelenHex
โอ้โห
เขาคนนี้ตอนนี้กำลัง stream เกม Among Us กันอย่างสุดมันเลยฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาพาเพื่อนๆเขามาเล่น เกมนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่ามันต้องเป็นเกมที่เล่นด้วยกันแล้วมันจะสนุก
ถูก
คือแบบเล่นหมดมันเกมจะผิดอ่ะ
เออ
มองหน้ามองตากัน
ใครเป็นผู้ร้าย
คุณเป็นฆาตกรหรือเปล่า
เฮ้ยผมเปล่า
ผม
ทำภารกิจอยู่
บางคนเขาบอกว่าเล่นเกมนี้ฮะคุณจะทำให้ฝึกการโกหกคุณหรือว่าภาษาบ้านเรียกว่าตอแหลเก่งขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับเขากันกับเพื่อนเขารออยู่ข้างในบ้านแล้วครับมาฮะตอนนี้ครับเราก็พาเฮเลนเนี่ยมาอยู่กับเพื่อนของเขาแล้วฮะเราจะเล่นเกมกันกับเกมที่มีชื่อว่า
ครับ
Among Us หรือว่าใครคือฆาตกรนั่นเอง
ใครจะเป็นคนพูดโกหก
ใช่อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นครับให้เพื่อนของเฮเลนเนี่ยเขาแนะนำตัวหน่อยเริ่มจากคุณก่อนเลย
สวัสดีครับชื่อออฟครับ
นี่ออฟเป็นคนจังหวัดอะไร
กรุงเทพครับ
สวัสดีค่ะชื่อแตงกวา
อายุเท่าไหร่ครับสัดส่วนแบบมิสแกรนด์
ไม่ไม่มาแบบมิสแกรนเลย
เฮ้ยบางคนถามมิสแกรนรายการอะไรวะ
เออ
คนนี้ไม่
ดูหน้าน้องเลย
นี่คนข้อคนนี้เดียโชว์เลยมิสแกรน
มิสแกรนด์นนทบุรีสวัสดีค่ะเดียค่ะ
เฮ้ยคุ้ม
สมควรแล้วเป็นเพื่อนของมัน ก็ไผ่เชิญครับ
สวัสดีค่ะกอไผ่ค่ะ
อายุอายุอายุ
อายุยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
อ่ะเฮเลนวันนี้เราพาเพื่อนของเฮเลนมาเนี่ยมาเล่นเกมเนี่ยทำไมถึงต้องเล่นเป็นเกมนี้ครับ
ก็ด้วยความที่ตอนนี้เนาะเกมมันเป็นกระแสอยู่แล้วก็คนเนี่ยให้ความสนใจกับเกมนี้มากด้วยความที่เราได้เอาเหมือนเหมือนแบบมีให้เพื่อนเรามามีส่วนร่วมกับเกมเนี้ยได้ถือว่ามีส่วนร่วมได้เยอะมากก็คือถ้าไม่มีเพื่อนก็คือเล่นไม่ได้เกมเนี้ยถ้าไม่มีคนคบก็คือเล่นไม่ได้นั่นเอง
ครับคุณอะข้อดีของเกมนี้มีอะไรบ้าง
เออ
อืมได้ตอนไหน
ได้ปลดปล่อย
ได้ปลดปล่อย
เออ
ได้ตอนแหลคุณคบเพื่อนถูกมากเลยนะ
มาถูกทางแล้ว
อ้าวแตงกวาครับ
ก็ทำให้รู้จักคนเยอะขึ้นค่ะคนแปลกหน้าไม่รู้จักกันก็ได้มารู้จักกันในเกม
มาที่กอไผ่ครับ
ก็สนุกแล้วก็เกมมันก็จบไวดีด้วย ไม่ยืดไม่นาน
คุณในเรื่องของเวลา คุณในเรื่องของมิตรภาพ
ยาก
คุณในเรื่องพิเศษส่วนตัวส่วนคุณในเรื่องของแบบว่าเอ้ยได้รู้จัก relationship คุณตอบมาได้ที่ไม่ซ้ำเขาอ่ะมาเลย
ตอบแบบมิสแกรน
มิดแก
ก็ในส่วนของเกมนี้
ไอ้ยา
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะในส่วนนี้นะคะ ก็ขอตอบได้ว่าเอ่อได้ฝึกภาษานะคะ ได้คุยกับชาวต่างชาติค่ะว่าเราจะคุยอะไรได้บ้างเอ่อ who how are you แล้วก็ไม่รู้เรื่องค่ะ
Who how are you
Who how are you นั่นหมายว่าได้ใช้บ่อยเมื่อวานเราเข้าไปเล่นเกมนี้มานะฮะเข้าไปถึงปุ๊บยังไม่ทันเล่นเลยหมดคอมเมนต์เต็มเลยฮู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  ทำไม่เป็น
where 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 who
เอออะไรว่าใครว่าอะไรว่าฮูอะไรกันเยอะแยะเออแต่ตอนนี้เริ่มเล่นเป็นแล้วเพราะเมื่อกี้เฮเลนเขามีการแบบเอ้ยนี่เราเล่น
กระชับมิตรกระชับมิตรแน่นอนนะ
เออแต่คุณคำถามดีนะขอบคุณสำหรับคำถามด้วยพยายามลองขอบคุณสำหรับคำตอบเขาดิ
ครับผมขอบคุณสำหรับคำตอบ
ไม่เอาอย่างนี้สิเดี๋ยวก็เฟี้ยง
มิดแกนดิ
มิดแกนดิมิดแกนดิ
ขอบคุณสำหรับคำตอบ จะบ้ากันละมัน
แกง
อ่ากติกาของเราในวันนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นเกมที่แบบนั่งเล่นใกล้กันไม่ได้เพราะเราจะจับพิรุธว่าใครคือฆาตกรหรือใครคือเหยื่ออะไรแบบนี้เราเลยต้องให้คุณเนี่ยจับ
จับฉลาก
ห้องที่คุณจะไปเล่น
อย่ามองดิ
ให้เขามองเถอะ
เออ
เปิดเลย
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เจ็บคอ
ใครได้ห้องไหนชูด้วยนะ
ห้องน้ำ
ห้อง
ห้องนอนชั้นสามครับ
ห้องนอนชั้นสามโอ้โหดีนะ
ดีเลย
นอนชั้นสาม
เอาไปอยู่ด้วยกันน่ะ
เอาก็เขาแฟนกันไง
ทับสอง
อ๋อก็คือเป็นห้องนอน ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง
อย่าทำอะไรกันนะ
คุณทำอะไรกันไม่ได้นะเพราะเราตั้งกล้องหมดแล้วนะ นะครับ
ได้ห้องครัวค่ะ
เย้
เอ่อได้ห้องนอนชั้นสองครับ
เน่
ครับผมก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันนะฮะก็จะแบ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ละห้องก็คือเฮเลนก็จะอยู่ห้องนี้รวมทั้งพิธีกรสองคนคุณและผม
ได้
รอคอยนะฮะรายงานสถานการณ์ต่างๆแล้วก็พอมีคนกด emergency ก็จะมารวมกันห้องนี้อีกทีจะเป็นไงไปชมกันช่วงหน้าครับผม
แม่ม น่ะเดินเดินแปลกๆกับเราอะแตงกวาไปแล้วฉลาดถือว่าฉลาด แต่มีพิรุษนะ
หนูจะไม่ฆ่าพี่ออฟเพราะว่าหนูจะให้ทุกคนสงสัยพี่ออฟโดนแน่
อุ๊ยอุ๊ย ยังไง
ไปดับ
นั่นไง
อ้าวโอ้โหเหมือน
มีคนตายแล้วมีคนตายแล้ว เจ้าคือเจ้าหรือเปล่าหรือว่า ที่อยู่แอดมินดู map อยู่ซึ่งไฟดับแล้วเห็นคนอยู่ในวีสองคนห้องไฟคนนึงแล้วก็ออฟอยู่คาเฟ่
ผมตายคนแรกเลย
รู้ไหมว่าใครฆ่า
โอ้ชัดเลย
แต่ถ้าชัดไม่บอกสถานการณ์เป็นไงสถานการณ์เป็น
อ่าเขาปิดไฟเขาเปิดไฟเองแล้วพอผมเข้าไปเขาเดินล่อผมจะให้ผมเข้าไปข้างใน
คือออฟเดินมาหาพี่แล้วที่แอดมินเห็นแล้วสีขาวแล้วออฟก็เดินไปซ่อมไฟคนเดียวแล้วพี่ก็เลยเดินตามไปห้องไฟ
แล้วคุณก็เดินเข้าไป
เดินตามเข้าไปแล้วผมวิ่งสวนออกมาฆ่าผมเลยแล้วก็มุดท่อไปเลยๆเห็นเลย
เห็นไหมแวบ เห็นเลยว่าเป็นใคร
ใช่
โอ้แต่บอกไม่ได้นะบอกไม่ได้นะ
ก็คือเจอศพพี่ก็เลยคิดว่าไอคนที่อยู่ขวาที่พี่เห็นล่าสุดอะเนวิสองคนอะไม่ใช่แน่นอน
อืม
<laughs>
มีอะไรอยากฝากถึงฆาตกรไหม
รอบหน้าเจอกันรอบหน้าเจอกัน
เล่นกันแล้ว อ๋อนอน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 ปิดไฟทำเป็นทำเป็น แต่มันเดินแปลกๆอ่ะเล่นเล่นแบบเล่นเล่นลิ้นอย่างเงี้ยก็คือน่าจะเป็นออฟ อะไรอันนี้จะไปไหน โดดท่อโชว์ดิ ไปไหนเดี๋ยวก็ตายหรอก อันหนอหนีทำเป็นหนี ก็ไผ่แปลกๆอ่ะ
โอ้ยค่ะยากมากเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
ฮัจะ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 
มันหาจังหวะคิวไม่ได้เลยอ่ะ ทุกคนอยู่รวมกันหมดเลย
นี่อยู่ไหนกัน เฮ้ยมีคนอยู่ห้อง Lower Engine React
ว่าตาย
มีคนอยู่ Secure แล้วก็มีคนอยู่ React
อีกแล้วเหรอ
เหลืองแน่นอนดี
ไม่ใช่หนู
อย่า เห็นกับตาในกล้องมองกล้องอยู่
ใช่ไหมเนี่ย
ฆาตกร
สรุปบทใคร
เดีย โอ้ยเดียเป็นฆาตกรยังไงก็คือฆ่าหน้ากล้อง โซ่ แตงกวาเราเป็นศพท่านน่ะท่านน่ะ ท่านน่ะน่ะ ท่านหน้ากอไผ่ล้อหลอกกอไผ่ล้อหลอกเหรอ
หลุดหรือเปล่า
ซ่อมไฟตอนนี้แหละแม่งก็ แตงกวา อ๋อแตงกวาแน่นอนจ้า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 อันน่าอันน่าอันน่าเฮ้ย อ๋อกูว่าสีขาวมาแล้วสีขาวมุดท่อมาแน่เลยอ้าวยังยังกลัวกลัว
เอ้ย
เดียเป็นอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วอ่ะใช่อ่ะ
เอาล่ะ ไม่ใช่หนู ทำไมทุกคนดูน่ากลัว
โอ้ใช่
เอ้ยเป็นอิมตั้งสามตา
สามตาเลย
ร้ายเป็นคนร้ายร้ายอะแก
แค้นสุดก็ฆ่าหน้ากล้องอะมันมันไม่ควรฆ่าหนูอะคือแบบมันอุกอาจมากแล้วคือคนก็ดูกล้องในห้องกล้องมีตั้งสองคน
เหมือนเขาล่อเหมือนเขาล่อล่อผมเข้าห้องไปเขาพยายามเดินเข้าเดินออกหลายหลาย
อ๋อเดินเรียกเดินเรียก
นี่นี่พี่นี่
ผมก็จะล่าใจนึกว่าไม่ใช่ก็จะเดินเข้าไปทำ quest พอเดินสวนเข้าไปปุ๊บปาดผมเลย
ก็บอกว่าค่ะก็นึกว่าเออมีเพื่อนร่วมทำ quest
ไว้ใจผิดคน
คนที่ไว้ใจร้ายที่สุดแล้วก็จึกเสียบแทงข้างหลังเราได้
แล้วทำไมต่อ
เขาก็มุดท่อหนีไป
ทิ้งให้ศพอืด
อืดอยู่ตรงนั้น
ไม่มีใครฆ่าเฮเลนได้เลยนะ
อ้าวจูจู โอ้จู
แบบว่าเดินเดินอยู่เฮ้ยไปไปไปหนี
จูเขาเรียกสายจู
นี่สายหนีส่วนเขาที่สายทำ quest กัน ถือว่าเกม Among Us เนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะสนุกมากๆนะครับถ้าเกิดคุณเล่นกับเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเล่นต่อหน้ากันมันจะมันกว่า
ใช่
เฮ้ย หรือเปล่า
มันไม่ได้
หรือเปล่านะพี่ เนื่องจากรายการเรานะครับจะต้องมีการลงโทษแขกรับเชิญหรือเพื่อนของแขกรับเชิญทุกครั้งที่มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะให้เฮเลนนะครับเป็นคนที่สุ่มจับเพื่อจะลงโทษเพื่อนเพื่อนสี่คนนี้สักหนึ่งคน จริงๆผมว่าเราจะลงโทษคนคนที่เป็นนักฆ่าเป็นฆาตกรไปเลยนะเพราะว่าเขาฆ่าแล้วเขาไม่ชนะทีนะเขาฆ่าเขาโดนจับได้นะปรากฏคนที่โดนแตงกวาจ้าโดนฆ่าสองรอบ
Impostor สามารถสั่งลงโทษคนตายคนไหนก็ได้หนึ่งคนด้วยวิธีไหนก็ได้
โอ้โห
อะไรวะ
ทำไมมันไม่ยุติธรรม
มันไม่มีความยุติธรรม
งั้นหนูให้พี่แตงกวากับพี่ออฟเป่ายิงฉุบค่ะ
เอาว่ะคุณรักแฟนคุณไหม
เออ
เอาไม่ผม
เอาเป็นเพลง
เต้นเหรอเต้นเหรอไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไฟเสียบอ้าวมันจะถูกไฟเสียบอ้าวเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริง
สารน้องอันนั้นเร็ว
ๆกติกาพิเศษผมให้คุณจับอีกอันหนึ่งอะเผื่อแก้แค้นเผื่อแก้แค้น
เออเออดวงเรายังไม่ถึงคาด
เราต้องจ้องหน้าไว้
เออฟรึบ
ให้คนที่ตายคนแรกเป็นคนดีดมากอกรอบวง
อ้าว โอ้ย
นิ้วหัก
โอ้เบาอย่างเบาอย่างหยอง เบาอย่างหยอง
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง
เดียว
อันนี้ขอแบบดังโครม
เดียว
โอ้ยอันนี้ดังจริง
อันนี้คือความสนุกที่เกิดขึ้นนะสำหรับเกม Among Us นะครับเฮเลนแล้วก็พ้องเพื่อนของเขาเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาคุยกับเฮเลนแบบส่วนตัวเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะ stream เกมนี้เกมนี้มีความสนุกอย่างไรและที่มาที่ไปก่อนที่เขาจะเป็นสตรีมเมอร์มาอย่างไรครับไปครับ มาถึงช่วง talk ของเรานะฮะยังอยู่กับเธอคนนี้ฮะเฮเลนครับ
ค่ะเฮเลนนะคะมาจากเพจ HelenHex ค่ะก็ stream Valorant ค่ะช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปแล้วก็ stream Among Us ช่วงสี่ทุ่มเป็นต้นไปค่ะ
นี่วันนี้เรามาเล่นเกม Among Us กัน
อย่า
โอ้โหสนุกมากนะเกมนี้
อ่ะที่สุด
ก่อนที่จะไปคุยถึงเรื่องว่ามาเป็นสตรีมเมอร์ได้ไงอะปกติเฮเลนเป็นลูกครึ่ง อะไรครับ
เป็นลูกครึ่งไทยอิตาลีค่ะ
อย่างนี้คุณต้องได้ภาษาอิตาเลียน
นิดหน่อย
คุณลองแนะนำตัวเป็นภาษาอิตาเลียนได้ไหมได้นิดหน่อยได้
อ่า Buongiorno tutti
แค่นี้
อ่ะ
เขาพูดว่าอะไรพี่ยาม
ฮะอ๋อ ไปกินบอลชอนกับสิ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเขาบอกว่าชื่อเฮเลนนี่
อ๋อ
ไม่ใช่ทั้งคู่ก่อนที่จะเป็นสตรีมเมอร์คุณทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
เฮ้ย
โอ้ขนาดนั้นเลย
จริงเหรอ
ใช่
เฮ้ยแอร์โฮสเตสเนี่ยเป็นอาชีพที่สุภาพสตรีหลายๆท่านเนี่ยเขาใฝ่ฝันที่จะเป็น คุณได้ถึงจุดนั้นแล้วคุณรู้สึกไงบ้าง
ก็ก็พยายามสมัครมา สาม ปีตั้งแต่เรียนจบอะค่ะ เรียนจบใหม่ๆ อีโก้เราสูง เราก็จะไปสมัครแต่สายสายนอก
นะ
อิมิเรตกาตาร์ใดๆ แล้วซึ่งเขาแบบ require ความ professional มาก
โอ้
เราก็คือแบบอยู่กับครอบครัวทำงานกับครอบครัวมาตลอด ก็ซึ่งก็ชิลๆสไตล์ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยเหมือนแบบเราไม่ไปคลิกกับเขาแล้วเหมือนมีโอกาสแล้วแบบเราก็พูดกับตัวเองเลยว่าสนามสมัครเนี้ยจะเป็นสนามสุดท้ายแล้วที่จะที่จะสมัครแอร์
คือแบบทิ้งทวนแล้ว
ก็คือเออสิบกว่ารอบภายใน สาม ปีก็คือเราก็บอกแล้วเราสมัครแอร์เอเชีย
อืม
X ก็คือ
สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วพูดกับตัวเองเลยว่าถ้าไม่ผ่านกูบ้านแล้วกูทำอะไรวะเนี่ย
ทิ้งทวน
ไม่เป็นแอร์แล้วเป็นพัดลมแทนแล้วกัน
อะไรก็ได้ตอนนั้นอะแล้วก็คือได้เมลมาแบบ congratulations
นี่เดี๋ยวก็เป็นอย่างเงี้ยก็เป็นอย่างเงี้ยใครเขาจะเอายี่ดีเลย เอช อาร์ ดูอยู่ทำไง เอช อาร์ เขาดูอยู่เขาทำไงเนี่ย
แล้วไม่แต่คือ look look แอร์เอเชียจะชอบแบบนี้
อ่า
จะชอบแบบ entertain ได้เขาเป็น
ครับ
low cost แล้วเขาก็จะแบบ คือ get ป่ะว่าแอร์ก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่แบบว่าทำให้ผู้โดยสารแบบ
มีความสุข
Happy
นี่ส่วนใหญ่เขาไม่เห็น happy ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ถ้าเป็นถ้าเป็นพี่ยามนี่ hap ไม่ต้องเอานะ
เออเดี๋ยว
แล้วไงต่อครับพอได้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 รับจดหมายมาว่าได้อีเมลว่าเฮ้ยเราได้แอร์แล้วโอ้โหนาทีนั้นทำอะไร
นาทีนั้นก็คือ
กรี๊ดไหม
กรีดก่อน
กรี๊ดก่อน
ไม่ตอนนั้นน่ะคือไปไปลองทำงานอีกที่หนึ่งแล้วตอนนั้นประชุมอยู่ด้วยตอนได้เมลแบบเมลมาวะแอบดูใต้โต๊ะแบบ
ครับ แล้วก็ลุกไปบอกกับเจ้านายตรงนั้นว่าหนูขอออกครับอ่ะแล้วที่มาที่ไปไงเป็นแอร์มันไม่ดีตรงไหนถึงต้องเป็นสตรีมเมอร์
หนูขอ
ก็มันไม่ดีตรงโควิดเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
คือชีวิตแอร์มันก็ดีแหละมันก็มีเงินมันก็ดีอ่ะอืม
ครับ
แล้วอยู่ดีๆก็คือโควิดเข้ามาด้วยความที่สายการบินของเฮมันบินเฉพาะต่างประเทศ
ไปยังไงมายังไงจับพลัดจับผลูถึงมาแบบสตรีมเมอร์
ก็ด้วยความที่เราชอบเล่นเกมอยู่แล้ว เราเริ่มเล่นเกมจริง ๆ จังๆ ตั้งแต่ช่วงมหาลัย เราเรียนนิติ
อืม
เราเรียนนิติศาสตร์ มีเพื่อนสนิทเป็นผู้ชายสองคน
ครับ
อ่ะฮะ แล้วก็เราคนเดียว แล้วนางก็เก่งคอมก็คือไปเล่นคอมห้องนาง
เออ
อ่า
คือนางก็เล่นชวนเล่นเกม พอชวนเล่นเกมอ้าวเราก็เกมแรกที่เราเล่นก็คือ
ครับ
LOL
L O
เกมแรกคือ LOL เลยตอนเรียนมหาลัย
ใช่
League of Legends
อ่ะ
League of Legends
ครับ
ใช่ แล้วพอเรามีแฟน แฟนเราสึกเล่น Dot A
อ๋อโห มันคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆกันแต่ว่า
แฟนคนนั้นยังอยู่ถึงตอนนี้ไหม
โสดมาห้าปีแล้วค่ะ
นี่
อ่าแล้วเราแล้วแฟนเราเล่น Dot แล้วคือแบบ เฮ้ยมาเล่น L ด้วยกันดิเฮ้ยมันด้วยความที่
ไม่เอา
get ว่ามันย้ายค่ายไม่ได้
อ่า
เราเรา
ไม่ L
เราตอนนั้นเราไม่เข้าใจแล้วบอก
ครับ
แล้วแล้วแฟนมันก็เล่นกับเพื่อน แล้วเราอ่ะก็อยากแบบหนุ่มไง
อยากไปจอยกับเขา
เราก็แบบอยากแบบเพื่อนไม่ออกมาหาเข้าไปหาก็ได้
อ่า
วิธีที่ถูกต้อง
อ่ะก็เลยเข้าไปสมัคร Dot แล้วให้มันสอนเล่น
อ่า
แล้วเราก็กลายเป็นว่าเราติด Dota เลย
เออ Dota Dota Dota
แล้วกลายเป็นว่าเราติดเกมเลย
และไปยังไงมาไงถึงมาเล่น Among Us
ก็คือด้วยความที่เกมมันเพิ่งมาดังใช่ป่ะเราเห็นสตรีมเมอร์ฝรั่งเล่น
อ่า
เราก็แบบ
อ๋อ
มันสนุกจังวะมันแบบมันเหมือนแบบเอาเพื่อนมาเยอะๆด้วยความที่เป็นคนเพื่อนน้อยนะคะคืออยากมีปฏิสัมพันธ์กับลูกเพจแหละก็เลยแบบให้ลูกเพจมาเล่นด้วยกันใครอยากเล่นก็เข้ามาใครอยากเล่นก็เข้ามา
อ่า
ก็เลยเป็นที่มาของการ stream Among Us
โอ้โหอ่ะก็ถือว่ามีที่มาที่ไปฮะ แบบไหนที่คุณรู้สึกว่าเจอแบบคนแบบปวดประสาทคุณมากที่สุด ลูกค้า
ผู้โดยสาร
ผู้โดยสาร passenger
อืมแบบไม่เข้าใจว่าต้องทำยังไง
อืม
แล้วก็แบบสมมติจะเครื่องจะลงเงี้ยคือต้องเก็บของหมดทุกอย่างใช่ไหม
อืม
อ่า
เพื่อที่แบบปั๊บเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ไม่ขัดแข้งขัดขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ว่าการที่คุณเอากระเป๋าวางไว้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แค่คุณนะที่เดือดร้อน
อืม
คนข้างในอีกอะทุกอย่างทำเพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารหมดเลย ไม่ได้เกี่ยวกับแอร์เลย
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัย
ไอ้คานบนนั้นอะมันรับน้ำหนักได้จำกัด
อ๋อ
แล้วถ้าเกิด turbulence หรือว่าอยู่ดีไอไอฝามันเปิดอะหรือว่าเกิด turbulence แล้วกระเป๋ามันไหลลงมา
เออ
คือคนคอหักอะไม่ใช่แอร์นะ
เออ
คือคือพวกคุณนั่นแหละที่คอหักกันเอง เราพยายามที่จะลดความเสี่ยงในการเกิด incident ต่างๆ นั่นแหละอืมแล้วทุกอย่างคือเพื่อคุณค่ะ
นี่วันนี้รู้สึกไงบ้างที่พาเพื่อนๆ มาเล่นเกม Among Us เนี่ยในสถานที่ถ่ายทำรายการของเราเนี่ย
อ่า
รู้สึกไงบ้าง
ก็สนุกเลยอันดับแรกแล้วก็มันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะที่ปกติเราก็เล่นกันแต่หน้าคอม
นะ
ครับ
ออนไลน์
นี่ก็เหมือนนั่งคุยกันกับหน้าจอตลอดมาเออแล้วพอมาได้เจอจริง
อืม
ๆ มันก็เหมือนอะมันก็เป็นเป็นอีก feel นึงแหละ
อ่าสุดท้ายครับ ฝากช่องทางอีกหนึ่งครั้งแล้วกันครับ
ก็ขอฝากช่องทางการติดตามไว้ด้วยนะคะก็จะเป็นเพจใน
อ่า
Facebook นะคะ ก็จะเป็น HelenHex นะคะ ก็ H E L E N แล้วก็
อืม
H E X แล้วก็ ไอ จี ก็คือ Helen Henle H E L E N H E N L E
เอานี่ขอบคุณเฮเลนมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับใครที่อยากได้ของรางวัลของเรานะฮะกติกาของเราง่ายมากๆเลยครับ เรามีทั้งการ์ดจอ มีทั้งหูฟัง มีทั้งอุปกรณ์ gaming gear ต่างๆทำไงครับพี่ยามฮะ
ครับผมนะฮะแคปหน้าจอนะฮะตอนที่คุณดูมานะฮะหรือว่าแชร์ลิงก์ไปครับไปที่สาธารณะ Facebook ของคุณแล้วแคปหน้าจอมานะครับส่งมาที่ ไลน์ แอท เกรียน underscore game นั่นเองนะฮะรอลุ้นรับนะฮะ
รายการ GREANGAME แจกการ์ดจอของ เอ็ม เอส ไอ อาร์ โอ จี Strix อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ มูลค่ากว่า สามหมื่น บาท และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาท ร่วมสนุกได้ที่หน้าเพจ GREANGAME เท่านั้นครับ ต้องใส่แฮชแท็กถ่ายแคปชั่นอะไรไหม
มีครับผมแฮชแท็กนะไม่ว่าจะเป็น GREANGAME เกรียนเกมเมอร์ครับผมนะฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็น อาร์ บี แปดแปด ฮะ อาร์ บี แปดแปด Thailand Fan Club นะฮะ อาร์ บี แปดแปด eSport นะฮะส่งมาให้ครบนะครับติดแฮชแท็กมาให้ครบแล้วก็ส่งมาที่เรานะครับรอลุ้นจับของรางวัลกันนะครับ ส่งที่เกรียน underscore game ฮะ ไลน์ แอท เกรียน underscore game
ขอบคุณสถานที่ดีๆแบบนี้ด้วยฮะให้เรามาถ่ายทำกันนะครับ กับหมู่บ้านธารดีนะครับ
อืม
ตรงราชพฤกษ์นะฮะ
อ่า
ซอย ห้า โอ้โห เจ้าของบ้านน่ารักมากๆครับเป็นกันเองสุดๆนะครับ
ครับ
และพบกับรายการเรานะฮะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะครับ อยากให้แขกรับเชิญเป็นท่านใด คุณสามารถมาคอมเมนต์ได้เลยใน YouTube นะครับวันนี้เราสามคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ